สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Angel Beats นะครับ วันนี้มาอยู่กับ WarZ CaptChaGhost Season 3 นะครับ วันนี้ผมเติมไป1,000นะครับ มาลุ้นหาของ rare ในกล่องนะเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ โปรโมชั่น1,000ก็ตามนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือแบบโปรโมชั่น1,000นะครับ มีสะสม 1,000 1,500 2,000 นะครับ นี่ครับ โปรโมชั่น1,000คือแบบได้ทั้งแบบ2รูป ทั้งเมื่อกี้ทั้งรูปนี้เลยนะครับ ของในกล่องก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับ ที่เรามาสุ่มกัน100บอลนะครับ เราแบบไปดูกันเลยเดียวครับว่าจะได้อะไรกันบ้าง ที่ผมเปิดหาก็แบบผมจะมาหาพวกแบบของ craft นะครับ ของ craft พวกนี้ก็คือแบบมันอยู่ในกล่อง H1 นะครับ ไม่ได้หวังอะไรเลยครับ ของเลยหวังแบบของ craft ไปเฉยครับ รู้ไหมครับ55กล่องครับ ผมเติมไป1,000นะครับ ว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ บอกแรก GeForce นะครับ เราไปดูแบบ10กล่องรวดเลยครับว่าจะได้อะไรกันบ้าง 3 4 5 6 7 8 9มาดูครับว่า10กล่องเราแบบได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับ นี่คือ10กล่องนะครับ ก็คือแบบว่ายังไม่ได้ที่ตามหานะครับ เราต้องการมีดโจรสลัดนะครับ ต่ออีก10กล่องครับ 1กล่อง 2กล่อง แล้วครบ10กล่องแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าได้แล้วบ้าง โอ้โห รอบนี้ เค็มปัดเลย ไม่ได้เลยเลย เดี๋ยวเราต่อกันยาวๆนะครับ30กล่อง ดูว่าได้แล้วบ้าง แล้วเปิดไป14กล่องนะครับ โอ้โห ก็ยังไม่ได้มีดที่ผมต้องการเลยนะครับ ผมดูทรงแล้วมันน่าจะไม่ออกแน่เลย โอเคครับ 20 กล่อง ไป แล้วเปิดไปอีก10กล่องนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ มา10กล่องสุดท้ายนะครับ กระเป๋าน่าจะเต็ม10กล่องสุดท้าย น่าจะหมดแล้วนะครับ10กล่อง ของก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครแบบอยากเล่นก็ผมจะทิ้งโหลดไว้ใต้ล่างนะครับ มาเล่นกันได้นะครับ แนวแคสซีเก่าครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ